พูดเก่งฉลาดทันคนแต่ชีวิตวุ่นวายไม่จบ ระวังให้ดีอาจเป็นเพราะคู่เลขนี้อยู่ในเบอร์คุณ ถอดรหัสคู่ตัวเลข สี่แปดแปดสี่ จัดอยู่ในกลุ่มสีแดงไม่ควรใช้ หมายเลขคู่นี้ฉลาดแกมโกงมีไหวพริบสามารถพลิกแพลงแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างรวดเร็ว ปรับตัวเก่งทันคนทันเกม รู้เล่ห์เหลี่ยมมีลูกเล่นแพรวพราว จับไม่ได้ไล่ไม่ทัน ฉะนั้นคำพูดที่ออกจากปากผู้ใช้เลขนี้ จึงควรเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง เพราะเป็นกลไกปกป้องตนเองตามธรรมชาติของเจ้าตัว ซึ่งมีนิสัยหวาดระแวงอยู่เสมอ อาจเพราะรู้ทันคนมากไปจึงไม่ไว้ใจใครทั้งนั้น แต่ก็ไม่วายต้องระวังปัญหาเอกสารสัญญาคดีความหรือการผิดคำพูดผิดนัด รวมถึงการเก็บความลับไม่อยู่ บางครั้งปากพาซวยด้วย อาจนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ผู้ใช้เลขนี้ชีวิตมักมีปัญหาและความวุ่นวายเข้ามาไม่สิ้นสุด ต้องระวังการผ่าตัดกลางลำตัว โรคกรดไหลย้อน หากคุณมีเลขคู่นี้ในเบอร์โทรศัพท์แนะนำให้ควรเปลี่ยน สาม ตัวหน้าไม่นับทั้งหมด หก คู่จากตัวเลขทั้งหมด เจ็ด ตัว
อย่าลืมกด Like กด Share และกดติดตามเรา ชี้เป้าเบอร์มงคล หากคุณชอบเบอร์มงคลเราคือเพื่อนกัน